เล่าเรื่อง by LEMON INDY ตอนสาบสมิง เอ พี ยี่สิบสาม การรับประทานอาหารเย็นเป็นไปอย่างเงียบเชียบและค่อนข้างกร่อย นอกจากจอมขวัญที่ชวนชานนท์คุยแล้ว คนอื่นต่างไม่ส่งเสียงจนกระทั่งของหวานมาเสิร์ฟจอมพลจึงพูดขึ้น ได้ข่าวว่าตอนนี้มีเสือใหญ่ออกอาละวาดหรือผู้ช่วย ชายหนุ่มวางช้อนเรียกผมว่านนท์ก็ได้ครับ คุณจอมพล ใช่ครับ ตอนนี้มีเสือโคร่งตัวหนึ่งออกหากินรบกวนชาวบ้านโดยรอบอยู่ครับ คุณเรียกการที่ชาวบ้านถูกทำร้ายว่ารบกวนแค่นั้นเอง จอมภพพูดขึ้นเสียงดังเขาไม่พอใจที่ชายหนุ่มมายุ่งกับน้องสาวเขา ชานนท์หันมายิ้มให้เขา ยังไม่มีหลักฐานนี่ครับว่าเสือทำร้ายคน ต้องให้มีคนตายมากอีกเท่าไหร่ละคุณถึงจะทำอะไรสักอย่าง ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ทางอุทยานกำลังเร่งดำเนินการผลักดันเสือตัวนี้กลับเข้าป่าครับ ที่คุณบอกไม่มีหลักฐานทหารคนเมื่อคืนไม่ใช่หลักฐานหรือยังไง ผู้ช่วยหนุ่มยังคงระบายยิ้มเต็มใบหน้า จอมขวัญทำหน้างงๆแล้วหันมาถามพี่ชายตัวเอง ทหารอะไรคะ พี่ภพเมื่อคืนนี้ตอนผมออกตรวจมีนายทหารถูกทำร้ายจนเสียชีวิตครับชานนท์ตอบแทน ฝีมือไอ้เสือผีนั่นแหละ จริงหรือเปล่าคะ คุณนนท์น้ำเสียงของหล่อนมีแววร้อนรน จริงครับ เสืออาจจะคิดว่าทหารคนนั้นกำลังคุกคามมัน เขาตอบตรงกันข้ามกับความรู้สึกภายในใจของตัวเอง พี่ชายจอมขวัญยิ้มเยาะ ถ้าพวกคุณเปิดโอกาสให้คนทั่วไปล่ามัน เรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้น มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายครับ นอกจากนั้นยังผิดจรรยาบรรณวิชาชีพของผมด้วย เขามองตาของจอมภพโดยไม่หลบเน้นคำพูด ผมมีหน้าที่จับพวกที่ชอบล่าสัตว์ป่า คนพวกนี้มันชอบทำลายมากกว่าสร้างสรรค์นะครับ คุณจอมภพว่าไหม จอมภพขบกรามแน่นเขารู้ดีว่าชานนท์กำลังท้าทายเขาอยู่ ผู้ช่วยหนุ่มยังรู้จักเขาน้อยเกินไป ก่อนเรื่องราวจะบานปลายจอมพลก็กระแอมแล้วพูดขึ้น แล้วทางราชการมีวิธีจัดการกับเสือตัวนี้ยังไงล่ะคุณนนท์ผมอยากรู้จริงๆ ขั้นแรกเราติดตั้งกล้องดักถ่ายภาพไว้ตามจุดเสี่ยงและจุดที่คาดว่าเสือน่าจะใช้ประโยชน์ครับแล้วเราก็จัดชุดลาดตระเวนตรวจตราตอนกลางคืน หลังจากนี้ทางกรมอุทยานแห่งชาติจะส่งผู้เชี่ยวชาญมาเพื่อดำเนินการจัดการกับเสือตัวนี้ต่อไปครับ คาดว่าอีกไม่นานปัญหาเกี่ยวกับเสือโคร่งจะหมดไป คุณเคยเจอกับมันแล้วหรือยัง เคยแล้วครับ จอมพลหรี่ตา เขาว่ากันว่ามันเป็นเสือสมิงเรื่องจริงหรือเปล่าล่ะเท่าที่ผมเห็นมันก็เป็นเสือโคร่งปกติธรรมดาทั่วไปนะครับอีกครั้งที่ชายหนุ่มต้องพูดปดผู้มีอิทธิพลของอำเภอหนองเสือร้องไม่ได้ติดใจอะไรอีก เขายักหน้าเล็กน้อยขอให้งานของคุณสำเร็จโดยไวแล้วก็ขอต้อนรับคุณอย่างเป็นทางการในฐานะผู้ช่วยคนใหม่ถึงคุณจะมาทำงานเป็นเดือนแล้วก็ตามชานนท์ซ่อนยิ้ม เขาตามทันความหมายกินในลึกซึ้งของเจ้าพ่อหนองเสือร้องคนอย่างชานนท์รักศักดิ์ศรีและเกียรติของตัวเองเกินกว่าจะยอมทอดกายลงเป็นลูกน้องของใครที่ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาโดยตรงของเขา เขาจึงตอบรับด้วยการยิ้มเล็กน้อยคุณน่าจะเป็นคนฉลาดนะคุณนนท์จอมภพพูดขึ้นแต่บางครั้งคนฉลาดก็มักจะพลาดกับเรื่องเล็กน้อยเรื่องบางเรื่องผมรู้ครับแต่ว่าผมไม่จำเป็นต้องทำ เขาตอบพร้อมวางช้อนแล้วหันมองหญิงสาวคนเดียวในโต๊ะอาหารซึ่งมีสีหน้าไม่สบายใจคุณขวัญอิ่มแล้วเหรอครับคะ อาหารบ้านคุณขวัญอร่อยมากครับวันหลังผมขออนุญาตมากินอีกที่อุทยานไม่มีร้านอาหารเหรอครับ พี่ชายถามขึ้นมีครับแต่รสชาติไม่ได้เรื่องอาหารที่นี่อร่อยกว่าเยอะครับได้ค่ะถ้าคุณนนท์ว่างเมื่อไหร่ก็มากินได้อีกเลยนะคะที่นี่ยินดีต้อนรับค่ะแล้วชายหนุ่มก็ทำท่ามองนาฬิกาบนผนัง เห็นทีผมจะต้องขอตัวลาก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปลาดเต้ระเวนต่อครับขอบคุณสำหรับอาหารอร่อยและการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับคุณจอมพลคุณจอมภพแล้วก็คุณเขาหันมองชัชวาลลูกน้องคนสนิทของจอมภพยิ้มให้ ผมชื่อชัชวาลครับเป็นลูกน้องของคุณจอมภพยินดีที่ได้รู้จักครับคุณชัชวาลเขาหันมาทางหญิงสาวโดยเฉพาะคุณขวัญขอบคุณมากนะครับยินดีค่ะเดี๋ยวขวัญไปส่งนะคะ ชานนท์บอกลากับพ่อและพี่ชายของหญิงสาวก่อนก้าวเท้าเดินออกมาก่อนจะลับประตูห้องอาหารเขาเหลือบมองชัชวาลแล้วพบว่าลูกน้องของจอมภพมองเขาอยู่ก่อนแล้ว พอตาสบกันอีกฝ่ายก็เมินหลบอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มพ้นออกมาจากห้องอาหารนั้นจอมขวัญเดินมาส่งจนกระทั่งถึงรถยนต์ของเขาชานนท์หันมายิ้มให้หล่อนแค่นี้ก็ได้ครับคุณขวัญอากาศหนาวเดี๋ยวจะไม่สบายช่างเหมือนกับอรชุนบุคคลในฝันของหล่อนไม่ผิด หรือแท้ที่จริงแล้วจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ความฝัน เมื่อเห็นว่าครูสาวไม่พูดเขาจึงพูดต่อขอบคุณสำหรับอาหารอร่อยอร่อยนะครับผมไปละชานนท์หันตัวกลับแต่หญิงสาวคว้าแขนของเขาเอาไว้เหมือนมีอะไรบางอย่างครอบงำหล่อน จอมขวัญจึงพูดออกมาเบาๆอรชุนข้าขอโทษข้าจะไม่ยอมทำความผิดพลาดอีกครั้งเป็นแน่คุณขวัญพูดว่าอะไรนะครับผมไม่ค่อยได้ยินหล่อนสะดุ้งคืนสติแล้วก็รีบปล่อยแขนเขา ใบหน้าแดงซานด้วยความอับอายเพียงแต่ถูกบดบังเอาไว้ด้วยเงามืดชายหนุ่มจึงมองไม่เห็นไม่มีอะไรค่ะระวังตัวด้วยนะคะรู้สึกว่างานของคุณนนท์จะอันตรายเหลือเกินไม่มีอะไรหรอกครับคุณขวัญ คุณขวัญพักผ่อนได้แล้วนะครับช่วงนี้ยังละเมอเดินอีกหรือเปล่าครับไม่แล้วล่ะค่ะถึงอย่างนั้นคุณขวัญก็ควรพักผ่อนให้มากนะครับจะได้แข็งแรงผมรบกวนคุณขวัญนานแล้วเห็นจะต้องไปทำงานสักทีไว้เจอกันนะครับ ค่ะโชคดีนะคะครับ เขารับคำยิ้มยิ้มคงต้องใช้โชคดีอย่างมหาศาลเลยล่ะงานของเขาถึงจะสำเร็จอากาศตอนดึกหนาวจนสั่นลมพัดต้นไม้จนวูบไหวเสียงใบไม้ถูกเหยียบย่ำดังบ่อยครั้งจากสัตว์หากินกลางคืน กุฏิของหลวงพ่อดำค่อนข้างวังเวงเนื่องจากอยู่ห่างไกลและใกล้เคียงกับป่าช้าเก่าวันนี้เจ้าหนุ่ยเด็กวัดประจำกุฏิค่ะอนุญาตกลับไปนอนที่บ้านพ่อแม่หลวงพ่อดำจึงอยู่เพียงรูปเดียว ภิกษุชรานั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าออกท่ามกลางแสงเทียนทุกค่ำคืนหลวงพ่อดำจะต้องนั่งสมาธิเพื่อรักษาจิตใจของตนเองมีเสียงฝีเท้าหนักๆเหยียบขั้นบันไดหน้ากุฏิภิกษุชราลืมตาช้าๆกลิ่นสาบสางลอยอวนชั่วครู่ก่อนถูกลมพัดแผ่ ว่าบ้าหายไปกำตามติดมาจนทันแล้วเสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆสามครั้งหลวงพ่อดำก้มลงกราบพระพุทธรูปในห้องแล้วนั่งจ้องมองใบหน้าอันสงบเรียบเฉยของพระพุทธรูป ท่านรู้สึกว่าคืนนี้พระพุทธรูปดูอ่อนโยนไม่แข็งกระด้างไร้ชีวิตเหมือนทุกคืนที่ผ่านมา เมื่อเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้งหลวงพ่อดำจุดเทียนขึ้นอีกสามเล่มเพื่อเพิ่มแสงสว่างภายในห้อง หลังจากนั้นจึงลุกขึ้นถอดกลอนประตูแล้วนั่งลงอย่างสงบร่างอันคุ้นเคยของบางคนเดินผ่านประตูเข้ามาเขานั่งลงโดยที่ไม่ได้ทำความเคารพเหมือนเคยว่าไงเจ้าชัดวันนี้มาซะดึกเลยนะ ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีเรื่องจะคุยกับหลวงพ่อดำชัชวาลพูดเสียงกระด้างผิดไปจากทุกครั้งภิกษุชราถอนหายใจสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมเป็นตัวกำหนดแท้จริงแล้วกรรมก็คือผลจากการกระทำในชีวิตของเรานั่นเอง เรื่องอะไรล่ะเรื่องที่หลวงพ่อเก็บของบางอย่างได้ของอะไรล่ะเจ้าชัดมีดเล่มหนึ่งมีดด้ามจับทองคำมีดที่เคยสะกดโยมเอาไว้ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาใบหน้าของชัชวาลแสยะยิ้มอย่างน่ากลัวใช่ มีดที่อรชุนลงอาคมแล้วใช้สะกดข้าเอาไว้ตลอดหลายร้อยปีมีดที่เจ้าภิกษุผู้โง่เขลานำออกมาแล้วเขาก็ชี้หน้าหลวงพ่อถึงอย่างไรข้าก็ต้องขอบใจเจ้าที่ช่วยทำให้ข้ารู้สึกสบายขึ้นถึงอาตมาไม่นำมีดออกมา โยมก็ต้องหาวิธีออกมาได้อยู่ดีใช่ตลอดเวลาที่ผ่านมาข้ายังคงคร่ำเคร่งกับอาคมจนตอนนี้ยากนักที่จะหาใครทัดเทียมกับข้าได้แม้แต่เจ้าอรชุนที่มาเกิดใหม่โยมแบ่งเศษเสี้ยวของวิญญาณออกมาสินะ คราวนี้ปีศาจในร่างของชัชวาลหัวเราะข้าแบ่งวิญญาณได้นานก่อนที่เจ้าจะมาบังเกิดเสียอีกนานจนกระทั่งเจ้าเองต้องประหลาดใจภิกษุชราถอนหายใจยาวโยมควรหยุดก่อกรรมสร้างเวร หลายร้อยปีที่ผ่านมาโยมยังไม่สามารถละวางความอาฆาตแค้นได้อีกหรือข้าจะยอมหยุดก็ต่อเมื่อทุกคนชดใช้ในการกระทำของตนเองแล้วแต่โยมเองก็สร้างบาปไว้ไม่น้อยนั่นเป็นเรื่องของข้าเจ้ามิต้องยุ่งเกี่ยว นำมีดมาคืนข้าแล้วข้าจะปล่อยชีวิตชราของข้าไป มีดเล่มนั้นคือสิ่งเดียวที่ทำลายโยมได้ทันทีที่มีดศักดิ์สิทธิ์อยู่กับข้ามันก็จะหมดสิ้นอิทธิฤทธิ์หลวงพ่อดำส่ายหัวโยมช่างดื้อรั้น ธรรมะขององค์ศาสดาคงจะชำระล้างจิตใจอาฆาตของโยมไม่ได้ใบหน้าของชัชวาลบิดเบี้ยวดวงตาแดงฉานลุกโพลงราวกับกองไฟกองใหญ่ริมฝีปากของเขาเริ่มขยับขึ้นลงภิกษุชรายังคงนั่งอย่างสงบนิ่ง ลมพัดรุนแรงกระแทกกุฏิจนคล้ายมีมือยักษ์มาเขย่า นานเท่านานทุกอย่างจึงสงบลงตามเดิมลูกน้องคนสนิทของจอมภพยิ้มเจ้าเองก็มีอาคมพอตัวมิน่าเจ้าสมิงถึงได้พ่ายแพ้แก่เจ้า อาตมาอาศัยคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาตนเองไม่ได้ใช้คาถาอาคมเจ้าคิดว่าเจ้าแน่แต่ไม่เลยข้าจะให้เวลาแก่เจ้าจงบอกมาว่ามีดเล่มนั้นอยู่ที่ไหนมีดเล่มนั้นไม่ได้อยู่ที่อาตมานานแล้ว เจ้าปีศาจร้ายผงกหัวแล้วเริ่มท่องอาคมของมันอีกครั้งคราวนี้ทุกอย่างดูจะรุนแรงมากกว่าเดิมลมพัดราวกับมีพายุห้องทั้งห้องร้อนประดุจถูกไฟสุมแต่ร่างของหลวงพ่อดำยังคงสงบนิ่งท่านยึดมั่นในอำนาจพุทธคุณ แต่ถึงกระนั้นก็แทบที่จะทนทานอาคมอันแก่กล้าของเจ้าปีศาจร้ายไม่ได้เหงื่อเม็ดโป้งไหลซึมบริเวณหน้าผากครู่ใหญ่ทีเดียวกว่าทุกอย่างจะสงบดังเดิมชัชวาลทำหน้าไม่พอใจ ส่วนหลวงพ่อดำเองก็รู้ว่าหากเผชิญสถานการณ์แบบนี้อีกเพียงครั้งเดียวท่านก็รับมือไม่ไหวอำนาจของผีร้ายช่างมหาศาลนักกรรมตามมาทันแล้วจริงๆกรรมจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนานเกือบสิบนาที พลังกดทับจากอาคมของเจ้าปีศาจพันปีจึงค่อยบรรเทาลงชัชวาลถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ส่วนหลวงพ่อดำหน้าซีดเผือดปราศจากสีเลือดเจ้าใจแข็งยิ่งนักต่อให้ตายเจ้าก็คงไม่บอกข้าว่ามีดของข้าอยู่ที่ไหน อาตมาไม่ได้เก็บมีดไว้กับตัวเองนานมากแล้วข้ามีข้อเสนอมาให้เจ้าเลือกอยู่เจ้าปีศาจก็พูดยิ้มยิ้มถ้าหากว่าเจ้าไม่มอบมีดคืนให้กับข้าข้าจะสังหารมนุษย์คืนละหนึ่งคนเรื่อยไปหลวงพ่อดำยิ้มแล้วส่ายหัว มนุษย์ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตัวเองไม่เว้นแม้แต่โยมต่อให้โยมแข่นฆ่าทุกคนจนหมดสิ้นอาตมาก็บอกไม่ได้ว่ามีดเล่มนั้นอยู่ที่ไหนเพราะว่าอาตมาไม่รู้เหอะข้าเองก็ชักจะหมดความอดทนกับเจ้าแล้วเหมือนกัน ในเมื่อเจ้าไม่รู้ก็อย่าอยู่เลยในตาของชัชวาลลุกโพลงเจิดจ้ายิ่งกว่าครั้งไหนไหนภิกษุชราหลับตาลงอย่างเชื่องช้าใบหน้ายังระบายด้วยรอยยิ้มท่านยอมรับชะตากรรมและเวรกรรมของตนเอง ท่านยอมรับกับความตายด้วยใจที่สงบนิ่งหลวงพ่อดำกำหนดจิตจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออก อาคมของชัชวาลค่อยๆชำแรกแทรกเข้ามาสู่ร่างกายของท่านตอนแรกมันเยือกเย็นราวกับน้ำแข็งก่อนจะร้อนแรงดั่งเปลวไฟ แล้วกลับกลายเป็นความเจ็บปวดทรมานไร้ที่สิ้นสุดหลวงพ่อดำข่มใจสู้กับความเจ็บปวด ท่านพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างตามเหตุและผลอย่างถ่องแท้ก่อนดวงจิตสุดท้ายดับวูบท่านก็เข้าถึงสัจธรรม ร่างของหลวงพ่อดำยังคงนั่งอย่างสงบนิ่งในท่าสมาธิเช่นเดิมเพียงแต่ตอนนี้ร่างนั้นไร้ซึ่งวิญญาณท่านมรณภาพแล้วปีศาจในร่างชัชวาลมองดูด้วยสายตาเหยียดหยาม นักบวชในนิกายนอกรีตที่องค์กฤษณะเคารพนับถือกลับต้องมาตายอย่างทุเรศด้วยน้ำมือของข้าเขาลุกขึ้นยืนแล้วเอื้อมมือหมายจะฉีกทำลายซากสังขารแต่พอสัมผัสผิวหนังของหลวงพ่อดำชัชวาลก็ต้องสะดุ้งดึงมือกลับแทบไม่ทัน ความร้อนแรงคล้ายกองไฟมาจากร่างของท่านเขาพยายามใหม่อีกหลายครั้งแต่ทุกครั้งผลก็เป็นเช่นเดิมชัชวาลไม่สามารถสัมผัสได้แม้แต่เส้นขนของหลวงพ่อดำเขาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เจ้าปีศาจพันปีเลิกสนใจสังขารแล้วลงมือรื้อค้นกุฏิทุกซอกทุกมุมอย่างบ้าคลั่งเขาไม่พบแม้แต่เงาของสิ่งที่ต้องการชายหนุ่มพาร่างของตนเองออกมาด้านนอกแล้วก้าวลงจากกุฏิอย่างครุ่นคิด กลิ่นสาบสางโชยตามลมมาร่างใหญ่ร่างหนึ่งนอนนิ่งอยู่หลังบันไดเจ้าสมิงเจ้าจงไปแข่นฆ่าเหล่ามนุษย์ทั้งหลายเพื่อเพิ่มเรี่ยวแรงเถิดเสือใหญ่ลุกขึ้นยืน มันมองชัชวาลด้วยสายตาที่คาดเดาไม่ได้ระหว่างความกลัวกับความเกลียดชังร่างใหญ่นั้นหันกลับแล้วเดินลับหายไปในความมืดสารทูลในร่างคนสนิทของจอมภพรู้สึกเหนื่อยและอ่อนแรงเขาจึงกล อาบไปแฝงตัวอยู่ในดวงจิตของชายหนุ่มตามเดิมเมื่อนั้นเองชัชวาลจึงกลับคืนสู่ความเป็นตัวของตัวเองชายหนุ่มกระพริบตาอย่างงงงวยว่าเขาอยู่สถานที่ใดกันแน่ ครู่เดียวชัชวาลก็จดจำสถานที่ได้ว่าเป็นบริเวณกุฏิของหลวงพ่อดำชายหนุ่มเดินขึ้นด้านบนด้วยความสงสัยระคนประหลาดใจว่าเขามาทำอะไรที่นี่ประตูกุฏิปิดอ้าอยู่หลวงพ่อดำนั่งทำสมาธิอยู่ภายในห้อง ชัชวาลงักเท้าร้องเรียกอดีตครูพรานของเขาเสียงเบาๆเมื่อไม่เห็นว่าหลวงพ่อดำตอบรับ ชายหนุ่มจึงก้มกราบแล้วออกจากสถานที่นั้นเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนท่านโดยหารู้ไม่ว่าอาจารย์ของตัวเองนั้นละสังขารไปแล้วด้วยฝีมือของภูตร้ายซึ่งอาศัยร่างกายของเขาอยู่รอติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่ฟังมาจนจบ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา